สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูการทำประตูห้องเย็นและการติดตั้งประตูห้องเย็นกัน ว่ามีขั้นตอน กันยังไงบ้าง วันนี้เรากำลังจะไปติดตั้งประตูห้องเย็น ที่แห่งหนึ่ง อยู่ในสกลนคร ตอนนี้กำลังยิงขอบยางประตูห้องเย็น ขอบยางประตูห้องเย็น มีคุณสมบัติเพื่อป้องกันไม่ให้ไอเย็นเล็ดลอดออกมาสู่ อากาศภายนอก จะเห็นว่าทีมงานเรากำลัง ยิงยางขอบประตูห้องเย็นอยู่ ในส่วนตรงนี้จะมีการติดฮีตเตอร์ไว้เพื่อ ไม่ให้ไอเย็นไหลออกมา มาดูขั้นตอนตัวนี้ก็คือขั้นตอนเป็นการขั้นตอนของการขัด ทำความสะอาดผิวเนื้อผิวของสแตนเลส จะเห็นว่า ใช้ เครื่องขัด เนื้อผิวสเตนเลส จะ เริ่มมันวาว เหมือนกระจกขึ้นมา หลังจากที่เราทำอะไรหลายๆอย่างผิวของเขาจะเกิดการสกปรกมากขึ้นเราก็ต้อง ก่อนที่จะนำไปส่งลูกค้าติดตั้งเราก็ต้องทำความสะอาด ผิวชิ้นงานก่อน เสียงจะดังนิดหน่อยนะครับ ประตูห้องเย็นมีอยู่หลายแบบ แบบบานสวิงแบบบานเลื่อน แต่ตัวนี้เป็น ประตูแบบสแตนเลสนะครับ จะราคาแพงหน่อย การขัดต้องมีความปราณีต และขั้นตอนนี้ก็คือ เป็นการติด ตัวประคอง
ตอนนี้กำลังทำประตู ห้องเย็น เพื่อจะนำขึ้นติดตั้งห้องเย็นนะครับ เรากำลังทำการเชื่อมด้วยช่างเชื่อมฝีมือ แต่วันนี้เอาเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเชื่อม ไม่ได้เอาอาร์กอนมานะครับ เราจะเห็นว่าข้างในจะมีราง รางตัวนี้เอาไว้แขวนซาก เนื้องัวขุน เนื้อโคขุนนะครับสำหรับของทางฟาร์มฮัก เสร็จหรือยังครับ
เชื่อมยาวเลยพี่
อืมโอเคโอเค
เมื่อทำการยกขึ้นเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าประตูถูกแขวนอยู่แล้วนะครับ ทีมงานกำลังทำการติดตั้งเดี๋ยวเราจะไปดูภาพเมื่อมันเสร็จ อีกทีหนึ่งว่าประตูมันจะทำงานยังไงเมื่อมันครบระบบ จะมีระบบป้องกันระบบ safety ยังไงเมื่อมีคนติดอยู่ภายใน ในระบบห้องเย็นจะมีระบบสัญญาณเตือนภัยต่างๆเมื่อห้องเย็นอุณหภูมิสูงเกินไป หรือ พวกระบบตู้ control มีปัญหา ห้องเย็นจะมีระบบ ส่งเสียงสัญญาณร้องออกมา ว่า ขณะนี้ อุณหภูมิของเขาไม่ปกติแล้ว เพราะว่าของในห้องเย็นสำคัญมากเพราะว่าจะมีราคาแพงมากสินค้าต่างๆในห้องเย็น ตัวนี้เป็นห้องสำหรับแช่เนื้อโคขุนนะครับ ของฟาร์มฮักสกลนคร เป็นห้องแช่แล้วก็เป็นห้องตัดแต่งเนื้อ เพื่อไปทำเมนูต่างๆ หรือแพ็คส่งขายปลีก ตอนนี้เราจะเห็นว่าเมื่อมันเสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นระบบ มีม่านอากาศ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอเย็นเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ตัวนี้จะเป็นคอยเย็น และที่เห็นอยู่นี้ก็คือจะเป็นพวกราวแขวนซาก โคขุนเมื่อเขาเอามาแขวนไว้จะถูกแขวนไว้อยู่อย่างนี้ ประมาณสี่ห้า ชิ้นนั่นแหละครับ ตัวนี้จะเป็น มีด้านหลังมีท่อน้ำยาระบบ เครื่องทำความเย็นตัวนี้จะเป็นคอยเย็น บริษัทแก้วทองคำรับทำห้องเย็นนะครับ เรามาดูระบบประตู ระบบประตูเมื่อเราปิด เข้ามาหลอดไฟภายในห้องเย็นจะดับทันที จะมีตู้เช็คอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ดูอุณหภูมิ เป็นแบบดิจิตอล เมื่อเห็นหลอดไฟสีเขียวติดแสดงว่าหลอดไฟในห้องเย็นติดนะครับ มันเป็นระบบเช็คเซ็นเซอร์เช็คอัตโนมัติ ปิดเปิดไฟโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมปิดไฟในห้องเย็น ตัวนี้เป็นระบบตู้ control ตัวนี้ก็จะมีดิจิตอลอุณหภูมิวัดอุณหภูมิบอกอีกทีหนึ่ง จะมีอยู่ สองสาม ที่นะครับ เพื่อเวลามันมีปัญหาขึ้นมาจะได้เห็นแสดงสถานะง่ายๆ แล้วก็จะมีเสียงร้องออกมาเมื่อห้องเย็น อุณหภูมิผิดปกติ เกินลบเกินสิบองศาเขาก็จะร้องออกมาแล้วเป็นเสียงหวอ จะเห็นว่าเมื่อเราปิดประตูมาปุ๊บหลอดไฟสีเขียวดับก็คือว่าไฟในห้องเย็นดับนะครับ ตัวนี้ระบบประตู จะเห็นว่าตัวนี้มีลูกปืนประคองเพื่อทำการเข้าล็อกเพื่อกดยางขอบประตูเข้าให้สนิท เวลาเปิดประตูมันก็จะถูกยกออกมา แล้วก็จะทำให้เปิดง่าย เวลาปิดก็ปิด